แม่ๆก็อยากให้ลูกเกิดมาแข็งแรง เดินได้ไวๆ แต่ถ้าลูกเกิดมาป่วยง่าย กินได้น้อย พัฒนาการช้า เกิดจากอะไร รีบมาดูเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ลูกในท้องเกิดมาไม่แข็งแรง คงไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้เกิดขึ้นค่ะ ทุกคนก็อยากให้ลูกเติบโตด้วยร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ทารกแรกเกิดมาด้วยอาการวิกฤต ก็ทำให้มีโอกาสที่ลูกจะเสียชีวิตได้ และสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ลูกในท้องไม่แข็งแรง มาดูกันค่ะ หนึ่ง ทารกคลอดก่อนกำหนด ทารกที่คลอดก่อนกำหนดคลอดจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆค่ะ เพราะร่างกายที่ยังไม่เติบโตสมบูรณ์ในท้อง ระบบต่างๆยังทำงานไม่แข็งแรง ยิ่งคลอดไวยิ่งส่งปัญหาต่อสุขภาพลูกมากเท่านั้น จึงทำให้การคลอดก่อนกำหนด ถ้าไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ที่สำคัญ ก็ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยค่ะ สอง คุณแม่ไม่ได้รับสารอาหารเพียงพอ เรื่องการกินสำคัญมากสำหรับคนท้องค่ะ โดยเฉพาะสารฟอลิกที่ช่วยป้องกันทารกพิการจากกลุ่มผักใบเขียวและผลไม้ หากคุณแม่ไม่ได้รับสารอาหารที่ครบโภชนาการ ทำให้ทารกได้สารอาหารน้อย เติบโตช้า และน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ ซึ่งทำให้ลูกเกิดมาตัวเล็กและไม่แข็งแรง ช่วงท้องต้องกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะคะ สาม คุณแม่พักผ่อนน้อย ช่วงที่คนท้องนอนหลับ เป็นช่วงที่ลูกในท้องกำลังเติบโตได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เพราะในขณะที่คุณแม่นอนเลือดได้ส่งจ่ายไปยังทารกในท้องปริมาณมาก ทั้งอาหารและออกซิเจน ซึ่งคนท้องควรนอน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวัน หากคุณแม่นอนไม่เพียงพอในแต่ละวัน ก็ทำให้ทารกเติบโตช้าตั้งแต่ในท้อง และเกิดมาไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ สี่ แม่ดื่มน้ำน้อย น้ำนับว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับร่างกายคนท้องเลยค่ะ โดยคุณแม่ต้องดื่มน้ำวันละ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน เพราะน้ำคือองค์ประกอบหลักสำหรับเลือดและน้ำคร่ำที่ใช้ลำเลียงอาหารและเลี้ยงดูลูกในท้อง คุณแม่ที่ดื่มน้ำน้อย ก็ทำให้ลูกมีโอกาสเกิดมาไม่แข็งแรงได้เช่นกันค่ะ ห้า คุณแม่ที่มีโรคประจำตัว โรคประจำตัวก็มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของลูกในท้องค่ะ เช่น คุณแม่ที่เป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ก็ส่งผลให้การจ่ายเลือดไปยังลูกทำได้ไม่เต็มที่ ลูกเติบโตช้า และอาจมีอาการแทรกซ้อนอื่นๆ ลูกเกิดมาไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะ การดูแลตัวเองทั้งเรื่องของการกินอาหาร การพักผ่อนที่เพียงพอ และการดื่มน้ำในแต่ละวัน เป็นเรื่องสำคัญมาก และต้องฝากท้องกับแพทย์ให้ไวที่สุดค่ะ เพื่อรับการตรวจสุขภาพอยู่ตลอดเวลา เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกในท้องค่ะ วันที่พิเศษที่สุดคือวันที่เราได้เป็นแม่
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย